สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงรายปักษ์ดวงภาพรวมเลขโชคลาภงานเงินความรักเป็นเรื่องทั่วไปนะคะอาจารย์วางไพ่แบบทักษะโบราณนะคะคือมีตำแหน่งนะคะบริวารอายุเดชศรีมูลอุสหามนตรีกาลีนะคะ ค่ะเรามาดูไปพร้อมกับอาจารย์เลยนะคะตำแหน่งใบแรกเป็นตำแหน่งตัวตนของชาวพิจิกได้ไพ่แห่ง ความสมบูรณ์แบบนะคะ <coughs> ขอประทานโทษค่ะ เป็นไพ่ The World ค่ะไพ่ใบนี้คือความสุขความสมหวังที่จะมาถึงเพราะขยายด้วยไพ่ที่ดีเป็นภาพผู้หญิงที่ดูแล้วทะมัดทะแมงในมือเธอถือคทายืนอยู่บน ช่อมะกอกนะคะ เป็นความแบบสมบูรณ์เราเห็นเลยแหละว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้โดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่า อินเทอร์เน็ตหรือเกี่ยวข้องกับ ขายของออนไลน์นี่ก็ถือว่าเด่นนะไพ่ใบนี้หรือธุรกิจที่ Export Import นะ ก็ถือว่าสุดยอดเพราะขยายด้วย8ไม้เท้านี่จะเด่นเรื่องงานมากไพ่อายุเป็น8ไม้เท้าสุขภาพแข็งแรงหรือแปลว่าคุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ การงานที่มากมายผิดปกติในสัปดาห์นี้มีงานเข้ามาเยอะมีเงินเข้ามาเยอะนะคะเพราะตำแหน่งเดชเป็น8เหรียญนะคะมีเงินมีงานเข้ามาหลายช่องทางได้ ในปักนี้สำหรับชาวพิจิกค่ะ8เหรียญเป็นคนมีความสามารถมีพรสวรรค์มีความสามารถเฉพาะทางนะคะทำงาน 2-3 อย่างควบกันยังได้สบายเลยนะคะตำแหน่งสีโชคลาภ6เหรียญเงินเข้ามือได้รับความรักความเมตตาอุปถัมภ์ค้ำจุนจากคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงบริวารได้หมดเลยดีมาก นะคะในไพ่6เหรียญนะคะ ตำแหน่งมูระเป็น3ถ้วยค่ะก็ การเงินความมั่นคงมีเกณฑ์ซื้อทรัพย์สิน ซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อรถได้ไพ่ใบนี้เฉลิมฉลองความสำเร็จ มีโอกาสไปท่องเที่ยวไป สังสรรค์กับคนรักได้ นะคะความรักดีนะคะ ในตำแหน่งความรักนะคะเป็นไพ่สีกับมนตรีเนี่ย มีอะไรก็เขาเรียกว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน การประคับประคองความสัมพันธ์ อาจจะมีขัดแย้งกันบ้าง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ คนเราอยู่ด้วยกันอาจจะเหมือนลิ้นกับฟันนะคะ ก็มีกระทบกระทั่งแต่ไม่ใช่ถึงขั้นเกณฑ์เลิกลาหย่าร้างอะไรนะคะ และโดยเฉพาะใครที่ติดต่อกับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ มีเกณฑ์จะได้เจอกันค่ะนะคะ มีเกณฑ์เดินทางมาเจอกันได้เลย นะคะ แล้วก็มี ไพ่ ตำแหน่งอุตสาหะคือความเพียรพยายามค่ะ เป็นไพ่สี่เหรียญคุณมุ่งมั่นคุณพยายาม สิ่งอะไรก็ตามที่คุณ มุ่งหวัง คุณกอดมันไว้แนบอกคุณนั่นแหละ คือความตั้งใจจริงว่าคุณจะทำมันสำเร็จ มันจะเกิดดอกเกิดผลให้คุณ คุณลงมือไปได้เลย เกิดความสำเร็จได้นะคะ ในตำแหน่งคำว่าอุตสาหะนะคะ ความเพียรพยายาม ตำแหน่งมนตรีเมื่อกี้บอกแล้ว มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะ ในไพ่สองเหรียญนะคะ มีการแบบ เขาเรียกว่าการ balance บางอย่างนะคะ การปรับความเข้าใจในเรื่องของความรักได้นะคะ ผู้ใหญ่ก็ยังให้โอกาสสำหรับชาวพิจิกเสมอนะคะ ตำแหน่งกาลีที่เป็นปัญหาคือ Emperor อันนี้อาจารย์จะมองในแง่ของบทบาทชาวพิจิกบางทีเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นคน มีอีโก้สูงหรือ อาจจะ มีความตั้งใจจริงทำอะไรจริงจัง แต่อาจจะขาดความอ่อนหวานไปนิดนึงนะคะไพ่ใบนี้ให้เพิ่ม เขาเรียกความอ่อนหวานหรือความที่รู้จักการประจบประแจงหรือเอาใจคนบ้างก็จะดีเนาะไพ่ใบนี้ดูแข็งแข็งเกินไปนะคะอยู่ในตำแหน่งปัญหาคือจริงจังมุ่งมั่นไงคะแต่เราลืมความอ่อนหวานไปนิดนึงแค่นั้นเองขอให้เพิ่มตรงจุดนี้แล้วจะดีนะคะ โอเคเรามาดูเลขโชคลาภกันเลยค่ะ ฝนกำลังตกพอดีเลยค่ะ ตอนนี้ <laughs> อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อาจจะมีเสียงฝนแล้วค่ะ แม่ไผ่มาทำสวนเกษตรอยู่โคกหนองนาโมเดลนะคะ สัก3 ปีจะเปิดให้คนชมฟรีนะคะ เพิ่งเริ่มต้นได้3 เดือนกว่าเอง <laughs> โปรโมทงานตัวเองนิดนึงทำโคกหนองนาโมเดล อ่ะเรามาดูนะคะว่าว้าไพ่ดีสวยงาม องค์พระพิฆเนศค่ะไปขอพรได้นะคะ ท่านจะประทานพรโชคลาภความสำเร็จให้กับชาวพิจิกนะคะ ได้หมายเลข1ค่ะ แล้วก็อีกใบนะ ได้เลข66ค่ะสำหรับชาวพิจิกนะคะ แล้วก็อย่าลืมเลขที่อาจารย์ให้ช่วงไตเติ้ลรายการด้วยนะคะ ในเลขพลังดวงดาวทักษะโบราณนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจช่องกิ่งไผ่พยากรณ์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ